ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับ seetoogamer เหมือนเดิมนะครับผม ก็ใน part ที่แล้วครับ โดนยำอย่างหนักเลยนะฮะ <laughs> ตายครับ part นี้ก็เลยจะมาขอเอาคืนพวกแม่งซะหน่อย สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูช่องของ seetoogamer อยู่แล้ว ก็ช่วยกันกดไลค์ ปั๊มวิว ดูวิวอะไรให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่ปั๊มวิวดิ ช่วยกันเชิญชวนให้คนอื่นเขามาดูกันด้วยนะครับ ถ้าช่วยกันได้ก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็ถ้ามี ถ้ามีอะไรมากมายติชมหรือว่า อะไรยังไงเป็นพิเศษก็บอกด้วยนะครับ ผมจะได้เอาไปปรับปรุงใน ช่องของผมได้นะฮะ แล้วก็ ติดตามได้นะครับ ทางได้ทาง Channel YouTube นี่นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook เดี๋ยววันหลังผมจะ จะ จะโพสต์ไว้ จะโพสต์ จะ โพสต์ Facebook ไว้ว่า เออ อะไรยังไง เผื่อแบบว่า มีข่าวสารแบบว่า เออ ผมทำใหม่แล้วนะลงเงี้ย ผมจะ จะโพสต์ Facebook ไว้ แล้วก็อย่างที่สองครับ ก็ตาม ตามไปกดแชร์กันด้วยนะฮะ กดแชร์กันจะช่วยได้มากเลยครับ ต้องขอขอบคุณมากล่วงหน้าเลยครับ สำหรับคนที่กดแชร์ เฮ้ย ผมบอกตรงๆ ผมรู้สึกดีกับหกคนที่อยู่กับผมนะ เออ รู้สึกดีแล้วก็อยากให้มีหลายๆคนเพิ่มขึ้นนะ เท่านั้นเอง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงล่ะ Resident ยังไง Resident รอบนี้ จะจัดให้แบบสะสมใจเลยทีเดียว จัดเต็มอ่ะ พวกนี้จัดเต็ม จัดเต็มจัดหนัก ไม่ต้องกลัวเลยว่า จะต้องรอกันนาน จะทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จะได้ จะได้แบบมี ความหวังกันว่า เออ จะได้ดูอย่างอื่นบ้าง <laughs> ก็ ก็เดี๋ยวจะทำเกมอื่นด้วยนะฮะ ก็บอกด้วยละกันว่าอยากให้ทำเกมอะไร เดี๋ยวจะบอกว่ารอบหน้าจะทำเกมอะไรไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวอนาคตอยากให้ทำเกมอะไร หรือว่าแคสอะไร รีวิวอะไรนะฮะ ก็บอกครับ ก็หรือว่าถ้าสนับสนุนด้วยก็จะดีมาก รู้สึกแบบ แบบเหมือนกูร้อนเงิน <laughs> ออกแนว ก็ไม่ ไม่ก็ ทุกอย่างครับทำเพื่อ ทุกคนครับทำ ทำอะไรแบบนี้เพื่อ ตัวเองแค่นั้น ไม่ใช่ ก็เพื่อความบันเทิงแล้วก็อะไรต่างๆนานาฮะ ก็ ทำไปให้ให้คนดูเขาดูสนุกก็พอครับ แล้วก็ เออ แต่ต้องไม่อยู่ในความ ต้องอยู่ในความแบบเขาเรียกว่าอะไร อยู่ในความแบบทุกคน แล้วก็ YouTube เนี่ยเขา เขารับได้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่า มาประทุนถอยอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ ต้อง ตอนไอ ช่วงแรกๆก็ ก็ต้องโดนตำหนิโดนอะไรกันบ้างนะฮะ ก็ตามภาษา คนเพิ่งเคยทำ ซึ่งตอนนี้ก็ <laughs> ไม่ได้ลดลดน้อยลงไปเลย มันไม่มีลูกคู่ รอบนี้มันไม่มีลูกคู่ มันเลยดูดูซอฟต์เท่านั้นเอง เดี๋ยว ยังไงแล้ว ยังไงแล้ว พอถึงแบบว่า ช่วงที่มันแบบโอเคจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นตัวอื่นบ้าง ที่ไม่ใช่ Resident Evil นะ เออ แต่ Resident Evil เนี่ย ผมจะเอาให้แบบ สี่ ห้า หก เลย เป็นไปได้ จะทำให้เป็นไปได้ จะทำแบบ สี่ ห้า หก ไปเลย จบแบบมันๆสวยๆ ไป ไปกันต่ออีหนู โดด โดดครับโดด เออ ไป เอาว่าเดี๋ยวกูต้องลงไปช่วยมึงใช่ไหมเนี่ย มา อือหือ หัวดุ้ง อืม เรียบร้อยครับผม แหมก็อยู่ที่เดิมนะ ที่ที่เราคุ้นเคย อือหือ กูไม่อยากเจอไอ้ตัว <laughs> ไอ้เลื่อยนี่เลย โคตรเกลียดแม่ง เอา เอาแม่งลงอย่างเดียว เอาก่อน ล่อแม่งมายิงใส่ถังน้ำมัน อืม อืม หายไหมคุณ เสย เสย สะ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 เสย หลบ หลบ ไม่ได้ครับ ไม่ได้หรอกครับ ผมจะให้คุณไม่ได้ หลบ หลบครับ หลบ หลบแบบดิจิตอล ตามมาคุณ มาคุณ น่าสงสัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู แล้วนี่ยิง เข้าหัวเลย อืมอืม ต้องทืบต้องทืบ อืม อืมอืม อืมอืม นับถือ จำหน้าทีจำหน้าทีไป อืมโอ้ยหลบ เกือบ อืมอืม ทืบสักที อืม อืม เฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบโอ้ยฟันหลังโอ้ยใจเย็นใจเย็นคุณ โอ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ อะไรนะ อ๋ออยู่นู่น อืม อืม แข็งแข็ง หัวแข็ง โอ้ยแทงหลังอืม อย่าอย่าทำพี่อย่าทำพี่ หลบหลบไปหลบหลบไอ้ซาบ แม่งหลบถังน้ำมันด้วยนะมึง รู้มากไอ้สัสรู้มาก รู้มากรู้มากอืม หลบนับ เดียวนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อืม โอ้ยใจเย็นโอ้ยหลบดิจิตอล ไอ้สัตว์สิบสี่นัดยังไงก็เอาแม่งลงไอ้เหี้ย อืมหัวหัวครับผม หัวแตกแล้วดิ อืม หัวกู อืมทืบ ดิจิตอลไป ไอ้เหี้ย ขี้จะแตกครับลุ้น อืมอืมต้องตายสักทีหัวมึงแข็งจังวะ อืมเรียบร้อยครับลงครับผม ลงแล้วคุณ ได้กุญแจมาแล้ว อืมนี่ พี่ลีพี่ไลกู นะนะ มา let's go ได้กุญแจมาแล้วเฮ้ยอะไรเล่า ทืบให้ทืบให้ ทืบให้ ทืบให้ ไป let's go let's go แหมตื่นเต้น ลุ้นระทึก แหมครั้งที่แล้วเอาไม่ลงครั้งนี้ นิ่มๆนิ่มเหมือนใครจับขี้มา ให้เราถือ บางทีอาจจะเป็นขี้แข็งอะไรกว่า เก็บตังค์เก็บตังค์หน่อย ไอ้นี่แม่งชอบตรงนี้ตรงแม่งอัปเกรดปืนอะไรเงี้ยแม่งแบบ ดูใส่ใจดีว่าเออเฮ้ยมึงต้องหาตังค์นะเว้ยไม่งั้นปืนมึงกากนะเว้ยอะไรเงี้ย feel นั้นน่ะ ไปกันต่อนะครับผมเปิดประตูดิถีบประตู เก็บ ไปต่อ ฮะอะไรเปิดเออเปิดอยู่แล้วล่ะ เปิดเร็วสิห้า ไป หืมอะไร หืมอะไรวะโอ้ยเหี้ย Ghost Rider กด F กด F เออหลบได้ควาย โอ้ยหลบได้เหี้ยให้นนถูกเนี่ย ยิงดิยิงคุณคุณยิง เล็งหาลุงเหรอยิงบุ้งเออโอ้ยแทนยิงมายิงโซ่ ได้ได้ มามาโอ้ย Ghost Rider อีกคนมา โอ้ Ghost Rider ปากแหก Ghost Rider หรือ Predator แม่งมีทุกอย่าง หัวแม่งเป็นไฟผมเห็น มา ชี้อย่างแล้วสองคนกับสามสี่ตัว กับมอเตอร์ไซค์สองสามคัน มี F กับ V F กับ V F กับ V กูตายครับกูตาย กูขออีกเที่ยวดิ เฮีย F กับ V อยู่ๆก็หมาตกใจหมด มาไป เอาใหม่ ต้องไปกดแบบ Ghost Rider เมื่อกี้อะ เมื่อกี้อย่างนี้มามามา F F F ไอ้เหี้ยหลบได้เชี่ยหลบได้แล้วว้าย Ghost Rider Ghost Rider ดึง Ghost Rider ยิงยิงครับคุณยิงยิงคุณยิงยิงยิงครับปิ้วปิ้วครับปิ้ว ตุ้มโอ้ยเต้น อืม Ghost Rider มาแล้วปากแหกแห สองครั้งสามครั้งไอ้สัส ปากแหกแหว มาแล้วครับผม Ghost Rider สามตัวสี่ตัว เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้กูพลาด วีไอ้สัส กูพลาดไปหน่อยเดียว มา อืม ยิงยิง เอ ดี เอ ดี เฮ้ยกูกดทันนะเว้ย ไอ้สัสกูก็จ้อง เอฟ วี อยู่ตั้งนาน ไอ้สัสมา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  ไอ้เหี้ยแค่กดแค่นี้กู ทำไม่ได้เหรอวะ เอาใหม่เอาใหม่ มาอีกแล้ว Ghost Rider มาอีกแล้วกด F ครับผมเหมือนเดิม ลากกูอีกแล้วลากกูกูรอยิงกูรอ F กู F กู F ยิงรอเลย ยิงปุ้ง ยิงดิเออ ไปก็โคลเดอร์โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่เอาละไม่เล่นละ แหม ดี เดี๋ยวเอ็มนี่ตัวเอดีป่ะ หอมหอม หอมคุณ มาแล้วอืม ปุ้งปุ้งเอดีเอากดหลบได้ควายเอ้ย เอาไหมมีไหม มีดอกเออยิงไอ้เหี้ยเอ้า พวกกูไม่ได้ยิงนะเนี่ย ทีนี้ซูมยิงเล็งยิง ยอดอยู่ข้างบนนะ ผมว่าพวกที่ติดมากับไอ้นี่แน่ ติดมากับพวกฮอที่มันตก เห็นไหม ยิงไอ้เหี้ย slow bullet โชว์ครับผม ไอ้ยิ้มครับผมกินมาก เหลือตัวสุดท้ายเอามีห้าอี ทำไง มันมาแล้วครับผม เออ ไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรเลย ยิ้มมุมปากโชว์ แต่เราสุดท้ายเราโดนล้อมนะ ก็ต้องไปคุย กันหน่อยครับ
Man, am I glad to see you guys.
ว่าเกิดอะไรขึ้น
Delta Team Captain Stone. Chris Redfield.
บอกบอกว่าเราคือคิดเลดฟิ
Sheva.
ล
Thanks, Josh. I owe you one.
อ๋อเหมือน
You guys know each other.
เธอนี่น่าจะเป็น
I trained under Josh. He taught me everything I know.
ไม่รู้นะผมไม่รู้เนื้อเรื่อง
Sheva became the Delta Team.
ผมจำ ไม่ใช่ผมจำเนื้อ เรื่องไม่ได้ผมไม่รู้เนื้อ
Now, Sheva,
เรื่อง
you must continue your search
เออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อ เรื่องหรือ
According to the data we retrieved from the hard drive,
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คนที่รู้เนี่ยมาช่วยบอกผมหน่อย
moved on to Nine
แล้วหรือหรือผมจะทำสรุปเนื้อเรื่องของมันให้ ให้ฟังเลยคลิปหนึ่งเป็นแบบคร่าวๆนะฮะสำหรับ
We'll follow after taking
Resident Evil ห้า
Keep your radioactive just in case.
เออ อย่างนี้ดีกว่าเป็น part แยกดี ไหม
Thanks, Josh.
เออ ครับผม แต่คิดเลดฟิลได้อะไรไม่รู้ครับเหมือน Memory Card เอามาเปิดดู เท่ากับว่า เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยทำ
Jill.
เอาละครับจิววาเลนไทน์ครับ เฮ้ย นี่คือ อ่า ดี แอล ซี นะครับ ตัวนี้คือ ดี แอล ซี ของ Resident Evil ห้า ต้องเดี๋ยวผมจะ
This picture is...
เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวผมจะแคสตามให้ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับในในตัวนี้นะ ใน ดี แอล ซีส่วนที่ที่นิมิตเห็นเนี่ย
Let's move out.
ท่านยังไงก็ขอจบลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ Resident Evil ห้า ใน part ที่ห้าแล้วนะครับผม ใน part ที่ห้าแล้วก็ เอ่อขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามกันมาโดยตลอดแล้วก็ ติดตามกันเพิ่มได้นะครับผมขอให้ติดตามกันเพิ่มช่วย Subscribe ช่วยแชร์ครับแล้วก็กดไลค์ด้วยอ่ะก็ดี สำหรับคลิป Resident Evil ห้า นี้ก็ขอจบลงตรงนี้เลยฮะแล้วก็ใครอยากจะดูคลิปอะไรต่อหรือจะให้รีวิวอะไรบ้าง หรือต้องการให้ ทำโฆษณาทำอะไรหรือยังไงเงี้ยผมเออโอเคผมทำทำได้ประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งเออไม่ได้โด่งดังไม่ได้อะไรหรอกแต่ทำได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็ถ้าชอบกันก็อย่างที่บอกครับกดไลค์กด subscribe ที่ Channel YouTube ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพจ Facebook ให้ดูนะครับว่าเออไปดูไปดูชีวิตผมบ้างว่าเป็นยังไงเออว่าว่ายังไงบ้าง แล้วก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับว้าว บ๊ายบาย